สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูกี้เหมือนเดิมนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องอารมณ์และความเครียดที่มีผลต่อสุขภาพนั่นเอง เดี๋ยวเราไปศึกษาและเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ อารมณ์และความเครียดที่มีผลต่อสุขภาพ เดี๋ยวเรามาดูความหมายก่อนนะคะ ว่ามีความหมายอย่างไรบ้าง อารมณ์หมายถึงกระบวนการความรู้สึก การตอบสนองขั้นต้นนะคะของจิตต่อสิ่งเร้าที่กระตุ้นทางร่างกาย เช่น ความโกรธ ความกลัว ความวิตกกังวล ความดับข้องใจ ความรัก ความชอบ ความเกลียด ความพอใจ ความเสียใจ เป็นต้น ต่อมาความหมายของความเครียดนะคะ กรมสุขภาพจิตได้ให้ความหมายว่า ความเครียดเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อจิตถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าที่ทำให้ตื่นเต้น หรือวิตกกังวล ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือความผิดปกติทางร่างกายนะคะ หากความเครียดนั้นมีมากและคงอยู่เป็นเวลานาน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ลักษณะอารมณ์และความเครียดของวัยรุ่น วัยรุ่นเป็นวัยที่อยู่ในระยะการเปลี่ยนแปลงนะคะ ระหว่างวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่ร่วมกัน ระหว่างร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมนะคะ พัฒนาการด้านอารมณ์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในวัยรุ่นนั่นเอง เพราะว่าในช่วงระยะนี้นะคะ อารมณ์ก็จะมีความแปรปรวนมากนะคะ เนื่องจากวัยรุ่นมักจะมีอารมณ์รุนแรง หรือมีความเชื่อมั่นในตนเองพอสมควรเลยทีเดียว และอาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งต่อผู้ใหญ่นะคะ หรือบุคคลอื่นๆได้ง่าย โดยมีอารมณ์ที่ก้าวร้าวหรือรุนแรง เช่น โกรธ อิจฉา เกลียดชัง หรืออารมณ์เก็บกด เช่น กลัว กังวลใจ เศร้าใจ เป็นต้น หนึ่งจุดสอง สาเหตุของความเครียดนะคะ หนึ่ง ภาวะด้านร่างกาย เช่น สุขภาพอ่อนแอ ความเจ็บป่วย การติดสารเสพติด ความพิการ ภาวะทุพโภชนาการ การเจริญเติบโตผิดปกติ ความอ้วนเนื่องมาจากกรรมพันธุ์ การเปลี่ยนแปลงตามพัฒนาการทั้งในวัยรุ่นและวัยสูงอายุ ความผิดปกติทางพัฒนาการทางด้านสมองและสติปัญญาเป็นต้น สอง ภาวะด้านจิตใจนะคะ เช่น การสูญเสียสิ่งที่มีค่า สิ่งที่รัก ความดับข้องใจ ความวิตกกังวล ความกลัว ความขัดแย้ง ความระหวาดระแวง การตัดสินใจ ความต้องการ การยอมรับ การอยากมีชื่อเสียง เป็นต้น สาม ภาวะด้านสิ่งแวดล้อม เช่น สภาพอากาศ อากาศร้อนหรือเย็นจัด แผ่นดินไหว น้ำท่วม ไฟไหม้ การจราจรติดขัด เสียงดังมากเกินไป สงคราม การสอบ การเรียน ตลอดจนวัฒนธรรมประเพณีทางสังคม ที่ไม่สามารถปฏิบัติตามความต้องข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ลักษณะที่บ่งบอกเมื่อเกิดความเครียดนั่นเอง เรามาดูด้านที่หนึ่งนะคะ คือ หนึ่ง ด้านร่างกายนะคะ อาการทางกายเมื่อเกิดความเครียดนะคะ เช่น ปวดศีรษะข้างเดียวบ่อยๆ หายใจไม่ออก หายใจถี่ เหนื่อยง่าย ท้องเสียหรือท้องผูกเป็นประจำ ถ่ายปัสสาวะบ่อย กระสับกระส่ายนอนไม่หลับ เป็นลม หรือคลื่นไส้ อาเจียนได้ง่าย เบื่ออาหาร กล้ามเนื้อตึง เจ็บหน้าอกเป็นประจำ รู้ด้านที่สองนะคะ คือด้านจิตใจ อาการทางจิตใจเมื่อเกิดปัญหาความเครียดนะคะ เช่น อาการหงุดหงิด รำคาญ เบื่อหน่าย ท้อแท้ เคร่งเครียด อดทนต่อปัญหาน้อยลง เก็บกด รู้สึกว่าตนเองไร้คุณค่า ขาดสมาธิในการทำงาน แยกตัวเองจากสังคมนะคะ รู้สึกผิดหวัง ขมขื่น ลังเลในการตัดสินใจ กลัวว่าตนเองจะเจ็บป่วยทางกาย ไร้อารมณ์ขัน ต่อมา หนึ่งจุดสี่ นะคะ ผลของอารมณ์และความเครียดต่อสุขภาพนะคะ อารมณ์มีความสัมพันธ์กับสุขภาพ ถ้าบุคคลมีอารมณ์ดี ก็จะส่งผลต่อสุขภาพ เช่น เมื่อเรามีความสุข ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินนะคะ ออกมาเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายของร่างกาย ตื่นตัว แต่หากเกิดความเครียดจะส่งผลให้เกิดอาการทางร่างกายที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเลยก็คือ ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ เหนื่อยง่าย รับประทานอาหารมากกว่าปกติ ท้องผูก ท้องเสีย หงุดหงิด ตื่นเต้น ตกใจง่าย เบื่ออาหาร ปวดต้นคอและไหล่นะคะ แล้วก็ไม่มีสมาธิสำหรับสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาของบทเรียนในสัปดาห์นี้ เนื่องจากสัปดาห์นี้นะคะ จะไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนเคลียร์งานค้างแบบฝึกหัดแต่ละสัปดาห์ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งคุณครู ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ และทำงานส่งที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ